ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย และคุณจะรู้ ว่าโลกใบนี้มีอะไรอะไรมากมาย
สนับสนุนรายการโดย สายการบินบางกอกแอร์เวย์เอเชียบูติคแอร์ไลน์ รถเช่าเอวิส วิสาหกิจชุมชนบ้านแม่กลางหลวง ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ บางกอกโฮสต์จดทะเบียนโดเมนเนมและบริการเว็บโฮสติ้ง เมืองไทย ดอท คอม เว็บไซต์ท่องเที่ยวของคนไทย
ไปบินสู่เชียงใหม่กันครับ รอบนี้จะไปผจญภัยหลายที่หลายคุณผู้ชม
ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่พ้นทะเลที่กว้างไกลยังมีอะไรมากมายให้ติดตามคุณค่าลำเนาไพรเหมือนชีวิตที่ยิ่งใหญ่ยังมีอะไรมากมายให้คุณเผชิญ ออกมาจากกะลาออกมาพบโลกใบใหม่ โลกที่ต่างออกไปไม่เหมือนที่คุ้นเคย กำหนดชีวิตเส้นทางที่คุณไม่เคยได้พบมาเลย ลาคุณจะรู้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใบใหม่ รายการสารคดีท่องเที่ยวครับ ที่จะพาคุณผู้ชมเดินทางไปพบกับพิกัดการเดินทางใหม่ๆ ทางที่อยู่ในเมืองไทยและต่างแดนนะครับ ผมอิฐไส้ทองเป็นผู้ดำเนินรายการครับ จะพาทุกๆคนเดินทางท่องเที่ยวทั้งในเมืองไทยและต่างแดนในวันนี้ครับ พาทุกๆคนฮะบินลัดฟ้าจากกรุงเทพมหานคร ด้วยสายการบินบางกอกแอร์เวย์ครับมาถึงที่สนามบินเชียงใหม่ครับเป็นสนามบินนานาชาตินะครับ ซึ่งทำให้เราได้พบกับพิกัดใหม่นะครับ ที่นี่คือทุ่งนาขั้นบันได เป็นหมู่บ้านเล็กๆครับ อยู่ที่ดอยอินทนนท์นั่นเองครับ ที่นี่คือหมู่บ้านแม่กลางหลวงครับ และข้างหลังเรานี่ก็คือเป็นกระต๊อบน้อยๆ นอนอยู่ริมนาเลยครับวันนี้เราจะพักผ่อนกันอยู่ที่นี่ก่อนที่จะเดินทางผจญภัยเทปนี้ครับจะบอกเลยว่าเป็นการเดินทางแบบสีเขียวแบบหัวใจสีเขียวเลยครับจะพาทุกคนฮะไปดูเรื่องของวิถีชุมชนของชาวกะเหรี่ยงที่นี่ครับเขาอยู่กันแบบไหนก็ทำอาชีพอะไรกันบ้างครับ แล้วก็พาไปชมวิวทิวทัศน์ที่บอกเลยครับว่าหลายๆ คนจะคิดว่ามีอยู่ที่นี่เองเหรอรับรองครับเทปนี้สนุกแน่นอนติดตามชมต่อนะครับ คุณผู้ชมฮะมาถึงที่บ้านแม่กลางหลวงนะครับ เป็นที่เดียวเลยก็ได้ครับ ที่มีร้านกาแฟอยู่ปลายนา เป็นร้านกาแฟที่ เก๋มากๆ แล้วก็ต้องเดินข้ามไม้ไผ่แบบเนี้ยเพื่อที่มาจิบกาแฟที่นี่ครับ แล้วก็ชมนาสีเขียว ตุลาพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ข้าวตั้งท้อง พอข้าวตั้งท้องปุ๊บก็จะเริ่มเปลี่ยนสีจากสีเขียวอ่อน เป็นสีสีเขียวเข้มแล้วก็ออกเป็นสีน้ำตาล ก็เรียกว่าสีทองนั่นเองฮะก็ใครเข้ามาหลังจากเดือนพฤศจิกาแล้วก็จะกลายเป็นสีทองนะครับยังไงก็ตาม ผมเห็นร้านกาแฟแล้วอยู่ข้างหน้านี่เองตามมาครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้เขามีกาแฟอะไรให้ดื่มบ้างครับ เทปนี้บอกเลยชิลและสนุกมากๆครับ มาถึงแล้วชื่อร้านอุ่มเอิบนะเป็นกาแฟอยู่ปลายนาอันนี้มีกาแฟอะไรดีๆมั่ง
เป็นกาแฟเย็นหรือกาแฟร้อนเนี่ย
กาแฟร้อนครับ
กาแฟร้อนเอาลาเต้ไหมครับเอาลาเต้
ลาเต้ลาเต้ก็ใส่นมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ถ้าอยากรู้ว่าอร่อยไหมนี่ต้องเข้มๆเอสเปรสโซ่ร้อน
ต้องเป็นเอสเปรสโซ่ร้อนเหมือนกันครับ เป็นช็อตเลยมีดับครับเป็น
ช็อต
double กับ single shot
อย่างนี้ต้องลองขอ double เลยดีกว่า
ได้เลยครับผม
กาแฟที่เดี๋ยวก่อน
ครับ
ถามก่อนกาแฟนี้เอามาจากไหนครับ
เป็นกาแฟดอยอินทนนท์เราเนี่ยครับ
ปลูกที่ไหนครับ
ที่หมู่บ้านครับตามหมู่บ้านจะมีชาวบ้านปลูกอยู่ใต้ต้นไม้อะไรเงี้ย
ครับ
ครับที่กาแฟดีนะครับ
ครับ
เพราะว่าสูงกว่าระดับน้ำทะเลพันกว่าเมตร
พันกว่าเมตรแล้วรสชาติพันธุ์สายพันธุ์เป็น
ครับผม รสชาติ เป็นอาราบิก้าครับ
อาราบิก้า
ครับผม
ถ้าเป็นทางใต้จะเป็นโรบัสต้าใช่ไหมอ๋อนี่ไงคอกาแฟต้องรู้นะเพราะรสชาติมันจะนิดนึงต่างกันนิดหน่อยตอนนั้นผมอยากจะลองเอาแบบเข้มๆเลยดีกว่า
ใช่ ได้
เราคอกาแฟอยู่แล้ว
เอาเอสเปรสโซ่ double shot นะครับ
double shot
ได้เลยครับ
ไม่ใส่น้ำตาล นี่เราจะรู้เลยฮะว่ารสชาติกาแฟเนี่ยความเข้มของมันขนาดไหนบางคนบอกว่ากินกาแฟแล้วนอนไม่หลับตาแข็งหัวใจสั่นอันนี้ก็แน่นอนครับมันมีส่วนผสมของคาเฟอีนอยู่ก็อาจจะทำให้มีการกระตุ้นหัวใจได้ยังไงก็ต้องระวังครับแต่ว่าสำหรับพวกเราฮะเป็นนักคอมพิวเตอร์อยู่แล้วเป็นนักเดินทางเรื่องกาแฟ
เอาไปเลยครับ
ไม่ได้ฮะ และไปที่ไหนบอกกาแฟดีเราต้องแวะชิมแต่วันนี้ลองดูครับ ว่าพี่เขาจะทำได้อร่อยขนาดไหนครับ โอ้ว้าว มาแล้ว มาดมกลิ่นก่อน
อันนี้
อืมหอมมาก
ไว้ล้างคอครับ
อันนี้ไว้ล้างคอเป็นน้ำเปล่าใช่ไหมโอ้ อืมกลิ่นหอม เชื่อไหมว่าเราสามารถดื่มได้เดี๋ยวตอนนี้คือแป๊บหนึ่งมันร้อนจะสามารถจิบเลยแล้วก็กึบเลย โอ้โหเข้ม เข้มตาปิดเลยอะ จริงๆช็อตเดียวนี้ถึงเที่ยงคืนเลยนะไม่ต้องหลับ แต่ถ้าสองช็อตนี่ตาสว่างถึงเช้าอะ <laughs> นะเฮ้ยอร่อยจริงคุณผู้ชมก็ถือว่าว่า เป็นกาแฟคุณภาพจริงๆนะอยากจะให้แวะมาบางคนไม่ได้พักที่บ้านแม่กลางหลวงคุณผู้ชมก็ขับรถผ่านเนี่ยจริงๆมี destination อยู่ที่ยอดดอยใช่ไหมแวะมาดื่มกาแฟก็ยังดี
ใช่ครับ
มีเค้กด้วย
มี
ตัวไหนดี Red Velvet มีไหม
Red Velvet มีครับ
มี
มี Red Velvet แต่เครปเค้กก็นุ่มนะครับ
เค้กเค้กก็นุ่ม
เครปเค้กก็นุ่ม
ผมว่ามันไม่เหมาะกับผมอะเอา velvet ดีกว่า หมดไปแล้วหนึ่ง นะมาดูช็อตที่สองครับไหวไหมไหวอยู่แล้ว เข้มตาปิดจริง ถ้าไม่ไหวนะจริงๆคุณผู้ชมทำอเมริกาโน่ฮะเขาก็เอาแบบนี้แหละไปเติมน้ำร้อน
ใช่ครับ
เพิ่มขึ้นมันก็จะจางขึ้นทานได้นานขึ้นนะครับอย่างพวกผม hardcore ซาดิสก็จะทานแบบนี้ สำหรับสาวๆเองเขาเลยทำพวกคาปูชิโน่ออกมา เพื่อให้รสชาติมันเบาบางมากขึ้นมีส่วนผสมของนมและครีมต่างๆก็สาวๆคออ่อนนะครับก็สามารถที่จะดื่มกาแฟอร่อยๆแบบหวานนุ่มละมุนปาก แบบนั้นได้เลยสำหรับผมช็อตเดียว สุดยอดฮะ มาแล้วกิ๊บเก๋สไลเดอร์ฮะตรงนี้อากาศดีไม่ร้อนเลยแล้วก็มีแบบเหมือนอยู่ในห้องแอร์ที่ทำงานเลยอะแล้วก็ได้เค้กดีๆได้กาแฟอร่อยแล้วเมื่อกี้ทานไปแล้วสองช็อตตาแข็งปากเลยอะเข้มมากนะแต่ยังไงก็ตามฮะเพื่อนๆที่แบบว่าอยากมานั่งชิวๆก็สามารถที่จะมานั่งทานเค้กอร่อยอร่อยแบบนี้ได้เหมือนกันนี่ red velvet ของผม กลิ่นครีม อร่อยส่วนกาแฟเห็นไหมฮะ ก็มีหลายรูปแบบครับคุณผู้ชมก็เลือกทานเลือกดื่มได้แล้วก็นั่งดูปลานั่งดูนาข้าวไงก็ตามเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าชาวกะเหรี่ยงที่นี่ครับเขา มีกรรมวิธี เก็บเม็ดกาแฟคั่วเม็ดกาแฟ แล้วก็บดเม็ดกาแฟแบบมือแบบวิธีโบราณอย่างไรได้บ้างเดี๋ยวพาไปดูครับ ตอนนี้ก็ขอนั่ง ทานเค้กชิลๆ